อ่ะถอยเลยถอยเลยยาวเลย ครับมาอีกหนึ่งลำนะครับมาอีกหนึ่งลำนะครับเอาไปลงที่ร้านจันเซอร์วิสนะครับนี่ครับ โอ้โหร้านจันเซอร์วิสครับ จันเซอร์วิสตัวแทนจำหน่ายนะครับ ผ้าเบรกนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ล้อป้ายแดงไปแล้วครับล้อป้ายแดงไปแล้วนะครับ ไปลงหลังบ้านครับพี่น้อง อ่ะอากาศเย็นๆครับเมื่อสักพักก็ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนก็หายตกแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนหายตกแล้วนะครับ ก็ เหลือกี่คันเลยตอนนี้เหลือคันเดียวครับตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับ ตอนนี้เหลือรถคันนี้คันเดียวนะครับ อ่ะรถคันนี้มาจากจังหวัดน่านนะครับมาจากจังหวัดน่านนะครับ มาทำช่วงล่าง แล้วก็มาดูแม็กป้ายแดงยางป้ายแดงด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เจ้าของรถก็กำลังดูล้อป้ายแดงอยู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานครับ ตัวนี้เป็น จานเบรกที่เจียแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกสูบเบรกนะครับ การบิดลูกสูบเบรกเขาจะมีเครื่องมือพิเศษทำขึ้นมาเองนะครับ อ่าเป็นเครื่องมือพิเศษทำขึ้นมาเองนะครับ โอ้นี่ผ้าเบรกอย่างดีเจียจานให้อย่างดีเลยนี่ โอ้รถไข่แท้ทำดีแท้
รถจำๆนี่ครับเจ้าของอยู่นี่ครับพี่
ไหนล่ะเจ้าของรถโอ้สวัสดีครับผม อ่า เป็นคนจังหวัดไหนครับ เป็นจังหวัดน่านเนาะ อำเภอปัวบ่ อ๋ออยู่ใกล้กันบ่เนี่ย
<laughs>
เพราะว่าเพราะว่าไอ้ ทีมงานเฮาอยู่นี่มีคนจังหวัดน่านผู้หนึ่ง
อ๋อช่างป้อ
อ่าไม่ใช่ชื่อช่างสุ
ช่างสุ
แซ่เจ้า ไอ้เป็นอย่างนั้นทุกที่ต้องต้องต้องลงท้ายด้วยแซ่หลายแต่แถวน่าน
อ๋อ
นามสกุลส่วนใหญ่เขาลงคำว่าแซ่เนาะ
แซ่เจ้าถ้ามีแซ่เจ้าก็มีเชื้อพระวงศ์
บ่
เชื้อเจ้าไง
อ่าเพราะเพราะมันเจ้าเนาะ
เจ้าครับ
เขาเดินทางออกจากน่านกี่โมงเนาะ ออกจากน่านตีห้า มาถึงนี่ห้าโมงเย็น
ครับห้าโมงเย็น
โอ้ก็ประมาณขวบหนึ่งพอดี
ก็ประมาณสิบ
รอบหนึ่งรอบหนึ่ง
ใช่ใช่
มาจากมาจากจังหวัดน่าน
จังหวัดน่าน โดยตรง
ครับ
เราฝนตกด้วย
ก็มาเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆตัวจริง
นี่แหละเขาเรียกว่า เอฟ ซีแฟนพันธุ์แท้
เอฟซีตัวจริง ใช่ครับ
มาจากจังหวัดน่านนะครับมาเปลี่ยนผ้าเบรกนะ
ครับผมเปลี่ยนพระเบรก
ทำช่วงล่าง
ครับช่วงล่าง
แล้วก็ดูแม็กดูยาง
ครับ
แล้วก็ตั้งศูนย์
เกียร์จานตั้งศูนย์
โอ้เจียจานเบรกด้วยโอ้โหมาที่นี่ครบเลย
ใช่ครับ ครบ
ไม่ต้องไปไหลมอง
อะไรนั่นมึงมอง
<laughs> ไม่ต้องไปไหล
พูดไทยพูดไทยอยู่ฟัง
ไม่ต้องไปไหลพี่
อ๋อโอเคอ๋ออะไรผมฟังไม่ออกเขาม่องม่องอะไรไปไหนม่อง
อ่า นี่แหละเอฟ ซี มาจากจังหวัดน่านเนี่ย ก็รู้สึก
ยินดี
เอ่อยินดีแล้วก็รู้สึกแบบว่า
ยินดีแล้วขอบคุณขอบคุณเอฟซีที่
ขอบคุณที่ ไว้ใจเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็คนที่อยู่ใกล้ๆบอกว่ามาไม่ได้
ครับ
แต่ เอฟ ซี มาจากจังหวัดน่าน
จังหวัดน่านมาถึง
เออไม่ใช่ใกล้นะวิ่งรถตั้งกี่ชั่วโมง
สิบชั่วโมง
ห้าชั่วโมงไม่ใช่สิบสองชั่วโมงดิ ออกจากนู่น
ห้าโมง ตีห้า
ตีห้ามาถึงนี่ห้าโมงเย็น
สิบโมงสิบชั่วโมง ขวบหนึ่งก็สิบสองเออ
เออสิบสอง
ผม ผมตกเลขตั้งแต่อนุบาลสอง
ก็แปดโมงเช้าถึงสองทุ่มก็นั่นแหละคือ
ใช่ สิบสองชั่วโมงใช่
สิบสองชั่วโมง อันนี้ตีห้าถึงห้าโมงเย็น แต่พี่เขาคำนวณเวลาเก่งนะ ถ้าจากบ้านตีห้าจะมาถึงที่ห้าโมงเย็น
ไม่ได้คำนวณมา
เออถ้าออกจากที่โน่นตีสามก็จะมาถึงที่นี่บ่ายสาม
บ่ายสามก็ประมาณ
เห็นไหมการคำนวณเวลาเป๊ะเลย
แต่การ การเดินทางเราเราก็คาดคะเนไม่ได้บางทีมีฝนตกมี
ครับ
รถติดบ้าง
พี่เขาบอกว่า มาตั้งใจมาถึง
มาคนเดียวเลยนะ
มาคนเดียวด้วยเพื่อจะมาให้เราดูแลเรื่องเบรกเรื่องยางเรื่องช่วงล่างให้
ครับ ครับ
มาพร้อมรอยยิ้มถามว่าเหนื่อยไหม
พร้อมเรายึด ไม่เหนื่อย
การขับรถมันเหนื่อยทุกคนแต่พอเห็นหน้าช่างจันช่างทีแล้วหายเหนื่อยเลย
โอ้มาถึงมาถึงแล้วก็บอกมาถึงที่แล้วมาถึงที่แล้วใช่
มาถึงที่แล้วหายเหนื่อยเลย
ใช่ครับ
นะครับบาง
แล้วเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามาคนเดียวแต่ทำไมเมื่อกี้ผมก็เห็นเขาคุยแฟนกับแฟนเขาอยู่ในโทรศัพท์นะ
อ๋อเขามาคนเดียวแต่โทรศัพท์คุยกับคนนึง
อ๋อตอนนี้กำลังเลือกแม็กเรื่องยางอยู่
ครับ
แล้วพี่เขาจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางด้วย
ใช่
ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาจากเดินทางไกลเนาะ
ครับ ครับแล้วมีมีมี
ถ้าทางทางใกล้เราก็ขอบคุณนะ
มีอีกไหมคนที่มาไกลกว่าจังหวัดน่านมีไหม
วันนี้เหรอ
ไม่ใช่เดือนที่แล้ว
นี่ดิ
ใครอ่ะ
จังหวัดน่า
น่าน <laughs> อ่าโอเค
น นานก็จังหวัดน่าน
ยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ